สวัสดีครับ สวนเอาฮาว่าสารภีเชียงใหม่นะครับ สายสายนี้ที่เห็นนี้ก็คือ ดอกของสตรอเบอรี่นะครับ ช่วงเดือนเมษาครับ เอ้ย มีนา โทษที โทษที มีนาครับ นี่จะเป็นไหลที่เอามาปลูกนะครับ แสดงว่าสตรอเบอรี่เนี่ย ปลูกได้ตลอดเวลานะฮะ ขนาดเนี้ยช่วงมีนาวันที่สิบ สิบนะฮะ ดอกออกนะฮะ เห็นไหมฮะ ดอกออกนะครับ ดอกออกลูกออก อ่า ลูกลอลิงครับ ลูก ลูกออกนะฮะ นะฮะ ลูกออกนะครับ ดอกออกลูกออกนะฮะ ดอกบานนะครับ ไหลก็ไหลออกต่อ อันนี้ก็เอามาชำแต่บนแปลง เพราะนี่มีอยู่แปลงเดียวครับ ก็เป็นแปลงทดสอบนะครับอันนี้ไหลก็ออกมาเนี่ยครับ นี่คือเขาเรียกว่าไหลนะฮะ อันนี้ก็ชำไว้ให้อยู่บนแปลงนะครับ นะ ลูกก็ออกมาแล้วนะครับ นะฮะ ลูกออกมา นี่เพี้ย ช่วงนี้เพี้ยไฟลง เพี้ยไฟลง อ่า เห็นไหมครับ เห็นอะไรเกิดขึ้น ลูกแรกนะครับ แดงมาแล้วครับ สวนสารภีนะครับ สตรอเบอรี่หน้าร้อน จริงๆเขาก็เกิดหน้าร้อนนั่นแหละครับ นะฮะ สตรอเบอรี่หน้าร้อน อ่า ออกมาสองลูกแล้ว เดี๋ยวก็จะลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะครับ เนี่ยก็จะให้ไหลมันออกไปเรื่อยๆ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงสตรอเบอรี่นะครับ นะฮะ แล้วก็มาดูว่าชิมเขาจะหวานหรือเปล่านะครับ อ่า ลอง ลองเด็ดมาดูนะครับ สตรอเบอรี่ลองเด็ดมาดูสิ อืม อ่า หนึ่งลูกนะครับ อ๋อ ดูแลบ้างมาดูแลบ้างนะครับ นะฮะ อืม เราลองมาดูกันนะครับ ครับ เอากันสดๆเลยนะครับ นะฮะ เอากันสดๆเลยฮะ สตรอเบอรี่นะครับ ต้องชิมดูก่อนนะครับ ลูกแรกของสวนของเดือนมีนานะครับ นะฮะ อืมหวานครับหวาน ใช้ได้เลยครับ หวานครับ อืม ใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็จะทยอยออกนะครับ ลูกนี้ก็นะฮะ ออกมาละ ลูกที่สองเริ่มแดงละ แต่ก็ออกหลายๆลูกอยู่นะครับ ช่วงนี้ดอกก็กำลังทยอยออกกันนะครับ ดอกออกลูกออก ดอกออกลูกออกนะครับ นะลูก นะ นะฮะ นี่ก็นี่ก็ออกละลูกนะ นะ ช่วงนี้เห็นละเพลี้ยไฟลงนะครับทั้งใบทั้งลูกกินหมดไม่เป็นไรครับ แบ่งกันกิน นะครับเอาหาว่านะครับ ติดตามกันตอนต่อไปครับ